แล้วครับพ่อมาแล้ว ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอเสียงหน่อยแล้ว มาแล้วครับพ่อมาแล้วเดี๋ยวเวทีนี้ ยกเวทีให้กับพ่อได้เลยครับผม
อ้าวภูเก็ตเลย ภูเก็ตจ๋าพิธามาแล้ว
เสียงดังมากท่านผู้ชม
คิดถึงจังเลยคิดถึงกันบ้างไหม ผมบอกพวกคุณแล้วใช่ไหม ว่าเราจะชนะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่มารอต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี และขอบคุณสำหรับความไว้วางใจ ที่ให้พวกเรา พรรคก้าวไกล ยกเกาะ วันนี้ จึงมายืนยันกับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตว่า เราขอสัญญา ว่าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน เป็นเพราะความไว้วางใจของพวกท่าน ที่ทำให้ผม มีพลังในการทำงานต่อไป ก่อนเลือกตั้ง บอกเขาไว้ว่า จะเป็นว่าที่นายกกับเขาสักทีหนึ่ง ต้องชนะทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยรวมถึงภาคใต้ด้วย ที่สงขลาก็คิดถึงที่นครศรีก็คิดถึงที่พังงาก็คิดถึงที่ปัตตานีก็คิดถึงครั้งนี้ยอมไปก่อนครั้งหน้าไม่ปล่อยแน่นอน แต่คราวนี้พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต ไม่ทำให้ผมผิดหวัง ให้ผมมาทั้ง3 คน3 เขตทำให้เราปักธงลงที่ภาคใต้ได้สำเร็จขอบคุณมากๆครับพี่น้องชาวภูเก็ต เอาตบมือดังๆตัวเองอีกทีแล้ว และเวลาที่เหลืออีก4 ปี จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานของพวกเราพรรคก้าวไกล การทำงานของสสทั้ง3 คน3 เขตอย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าความท้าทายจะมาในรูปแบบไหน ไม่ว่าความท้าทายจะมาในรูปแบบของเศรษฐกิจ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการศึกษา เอาในขอเสียงคนรุ่นใหม่เลยแล้ว ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่สาธารณสุข มาวันนี้ได้ข่าวฟังแล้วปวดใจเหลือเกินเมื่อลูกหลานชาวภูเก็ตเข้าโรงพยาบาลกัน100 กว่าคนด้วยโรคอุจจาระร่วง รัฐบาลเก่าอาจจะยังไม่ออกไป แต่ไม่รู้จะเป็นรัฐมนตรีได้หรือเปล่า เรื่องของสาธารณสุขพรรคก้าวไกลไม่ยอมแน่นอนฟันธง แล้วสสเขตนี้ทนายเก่งเพื่อนของผมคนนี้ก็ได้เริ่มทำงานไปแล้ว เข้าไปตรวจสอบไปดูที่โรงเรียนกำลังจะไปดูที่โรงงานน้ำ โรงงานน้ำแข็งพี่น้องข้าราชการจะไม่ให้โอกาสว่าที่สสคนนี้หน่อยเหรอ ขออนุญาตให้เขาได้ช่วยทำงานประสานให้ ขอให้เขาได้เข้าไปในโรงพยาบาลช่วยดูแลสุขภาพของลูกหลานที่เจ็บป่วยช่วยกันหาสาเหตุและช่วยกันแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตทำงานเชิงรุกอย่างนี้ชอบไม่ชอบครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะจบไป แต่การทำงานร่วมกันของพวกเราทุกคนเพิ่งเริ่มต้นอีกเวลา4 ปีที่เหลือ ผมบอกกับทุกท่านอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน อีกหนึ่งสาเหตุที่ผมมาที่ภูเก็ตในวันนี้ ก็เพราะมีงานด่วนที่รัฐบาลเปลี่ยนผ่านต้องทำ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาดูภูเก็ตอยู่ วันที่ 21 มิถุนายน เขาจะตัดสินใจว่าให้ภูเก็ตจัดงาน Specialized Expo ปี 2028 ได้หรือไม่ เราสู้กันมาเยอะขนาดนี้ เหลืออีก 10 กว่าวัน ชาวภูเก็ตจะยอมแพ้เหรอ ถ้าไม่ยอม ก็ต้องให้นายว่าที่นายกคนต่อไป เข้ามาช่วยใช่ไม่ใช่ แล้วมาช่วยผม ส่งเสียงดังๆไปทั่วโลกเลยได้ไม่ได้ เอาให้ดังไปถึงกรุงปารีสเลยได้ไหม บอกเขาว่าชาวภูเก็ตพร้อมแล้ว ที่จะเป็นเมืองไข่มุกระดับโลก เราพร้อมที่จะต้อนรับคนทั่วโลก ภูเก็ตปลอดภัยและเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา speak ภาษาปาเกตด้วยกัน พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไม่พร้อม พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไม่พร้อม ผมจะถามคุณว่าภูเก็ต Are you ready? คุณตอบมาดังๆว่า yes ผมจะบอกต่อไปว่าภูเก็ต is safe ภูเก็ต is very ปลอดภัย แล้วจะบอกเขาว่าภูเก็ต is very strong ภูเก็ต is very เข้มแข็ง พอผมถามว่า are you ready คุณตอบ yes พอบอกว่า strong กับ safe ตบมือดังๆ ให้สื่อมวลชนเขาส่งไปที่ทั่วโลกเลย ให้ปารีสเขาได้ยินว่าคนภูเก็ตพร้อมต้อนรับทุกคนทั่วโลก อย่างนี้โอเคไหมโอเค รอผมนับแล้วเตรียมตอบดังๆ 3 2 1 ภูเก็ต are you ready? ภูเก็ต is safe. ภูเก็ต is strong. สุดยอดมากตบมือดังๆตัวเองหน่อยแล้ว แล้วเตรียมรับโอกาสดีๆจากทั่วโลกที่จะมาอยู่ที่ภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขที่ดี แล้วเราเอาเรื่องไม่ดีมันออกไป ไม่เอาแล้วคอร์รัปชันในภูเก็ต ไม่เอาแล้วค้ายาในภูเก็ต แล้วทำแบบนี้ World Expo ปี 2028 จะไม่มาที่ภูเก็ตได้อย่างไรครับพี่น้อง สุดยอดมากๆเลยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากๆแล้วเราเจอกันอีกเร็วๆนี้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแล้วเรามาฉลองชัยชนะด้วยกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากเลยครับ
ขอไปเรื่องสัญญาณเน็ตด้วยนะท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวลงย้อนหลังให้ดูนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลงย้อนหลังให้ดูอีกครั้งนะ เพราะว่า โอ้โหท่านผู้ชมฮะคนเริ่มที่จะแห่เข้าไป ถ่ายรูปกับคุณพิธานะ พื้นที่มีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะนะท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้เช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะ ก็เดี๋ยวลงรีรันย้อนหลังให้ดูอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Page นะฮะ โอ้โหดูท่านผู้ชม ดูแต่ละคนแต่ละท่านนะอะ ขึ้นไปบนเวทีแล้วนะท่านผู้ชม หลายท่านนะก็นำในส่วนของสิ่งของต่างๆไปให้คุณพิธาเซ็นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวคุณพิธาต้องออกแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าคนเยอะนะฮะ คุณพิธาเซ็น สิ่งของต่างๆนะท่านผู้ชมนี่นะฮะ เดี๋ยวลงย้อนหลังให้ดูนะท่านผู้ชมสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยที่จะเสถียร นะครับเพราะว่าคนอยู่เยอะนะโอ้โหเนี่ย
พี่น้องครับพี่น้องครับ ลงจากเวทีก่อนนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับขออนุญาตลงจากเวทีก่อนนะครับพี่น้องครับ พี่น้อง พี่น้องครับ ขอลงจากเวทีก่อนครับพี่น้อง คือถ้าประกอบตัวของนายกนะครับมันจะ
โอ้เดี๋ยวให้ดูคนนะท่านผู้ชมนี่นะ
นะครับ นะ
ก็เดี๋ยวไปรับชมย้อนหลังนะท่านผู้ชมฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ดูไม่ได้นะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามtheREPUBLIC ด้วยนะฮะสดจาก
พี่น้องครับ
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะท่านผู้ชมครับ
ท่านนายกนะครับมีเวลา แค่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นะครับ